สวัสดียามเช้าจากออสเตรียยุโรปค่ะคุณผู้ชม พ่อบ้านเพิ่นไปเฮ็ดงานมาเพิ่นแวะร้านแขกนะคะ เพิ่นได้ข้าวเหนียว มาฝากสองห่อก็จะมีเนื้ออกไก่ แล้วก็อันนี้เป็นบักม่วงค่ะพี่น้องคล้ายๆบักม่วงเมืองไทยบ้านเฮาแซ่บๆค่ะ แล้วก็มีบักเขือ <laughs> อันนี้บักเขือก็ค่อนข้างที่จะแก่แน่เพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นเลือกบ่เป็นนะคะสำหรับบักเขือ
Little Makua boy.
Half kilo นะ Chili
Mhm.
แต่ว่าพริกมื้อนี้พ่อบ้านเพิ่นซื้อพริกมาได้โอเคอยู่ ปกติถ้าเพิ่นไปซื้อคนเดียวเพิ่นก็จะได้แบบว่าเหี่ยวๆเน่าๆมาเป็นพริกเก่าเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นได้มาค่อนข้างจะงามอยู่สำหรับพริกค่ะ
Chili fresh.
และอันนี้ก็จะเป็นตับงัวค่ะ เพิ่นได้มาฝากเนาะอยู่นี่นะคะ เครื่องในค่อนข้างที่จะมีราคาถูกเพราะว่าบ่ค่อยมีคนนิยมกินปานใดค่ะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นเครื่องในหมูเครื่องในไก่เครื่องในงัวอหย่างต่างๆ ราคาถูกค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มีนัดกันกับย่าเช่นเคยค่ะพี่น้องไปรับเพิ่นมาแล้วเรียบร้อยมื้อนี้อากาศดีก็เลยว่าจะพากันไปร้านขายต้นไม้นะคะเพื่อย่าเพิ่นอยากได้อิหยังมาปลูก และในส่วนตัวของแม่จ๋าเองคืออยากได้ดินมาปลูกผักค่ะพี่น้อง ดังนั้นเฮาก็เลยไปรับย่าออกมาแล้วก็มาฝากท้องมื้อเที่ยงกันไว้ที่ร้านเดิมร้านประจำของน้องอเล็กนะคะ ก็คือ เค เอฟ ซี นั่นแหละนะคะ เพราะว่า เค เอฟ ซี ร้านนี้คือเพิ่นอยู่ติดกับร้านขายต้นไม้ที่เฮาจะมาซื้อดินซื้ออิหยังไปปลูกพอดีนะคะ หลังจากซื้อของแล้วมื้อนี้ก็น่าจะแยกย้ายกันกลับบ้านค่ะพี่น้อง เพราะว่าแดดดีต่างคนก็ต่างอยากเข้าสวนปลูกผักค่ะ
มามายัง จับไว้ดีๆ จับไว้ดีๆ โอมา
โอมาลืมทาง และตอนนี้ก็อยู่ร้านขายต้นไม้กันแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าแม่จ๋าบ่ได้ถ่ายบรรยากาศภายในร้านให้เบิ่งเนาะว่าเฮาได้หยังแหน่ซื้อหยังแหน่เนื่องจากว่า แม่จ๋าก็ฟ้าวอยากซื้อของค่ะพี่น้องเพราะว่าย่าเพิ่นก็ซื้อของคือกันเนาะก็ฟ้าวซื้อฟ้าวกลับบ้านค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็ไปส่งย่าเนาะเสร็จแล้วเฮาก็เข้าสวนกันต่อเนาะตอนนี้คือพ่อบ้านเพิ่นกำลังตัดหญ้าอยู่ค่ะพี่น้อง และแม่จ๋าก็เลยมาสำรวจสวนผักพาพี่น้องมาอัปเดตค่ะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่า ตอนนี้สวนผักของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ อากาศช่วงนี้ก็ยังแปรปรวนอยู่ค่ะพี่น้องกลางคืนก็ค่อนข้างที่จะหนาวบางมื้อก็หนาวบางมื้อก็ร้อนค่ะก็ยังบ่ทันแน่นอนแม่จ๋าก็หว่านผักไว้บ่ทันได้ค่อยเกิดปานใดดอกแม่จ๋าก็เลยบ่ได้อัปเดตให้เบิ่งนะคะ แต่ว่าสำหรับที่มักอากาศหนาวก็โตวันโตคืนโตเอาโตเอาค่ะพี่น้อง และสำหรับประเภทถั่วแม่จ๋าก็มีแต่ถั่วลันเตานะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะไปหาซื้อเพิ่มค่ะสำหรับถั่วของอยู่นี่นะคะ แล้วก็จะมีแตงกวาซุกินีที่อยากปลูกเพิ่ม แล้วก็จะมีมะเขือค่ะ ที่อยากจะปลูกเพิ่มอีกอย่างหนึ่งเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นคะน้าใบหยิกที่แม่จ๋าเอามาจากแปลงผักชีนะคะ เขาก็เริ่มโตวันโตคืนแล้วรอดจากโตทากแล้วค่ะ หลังจากที่อยู่ในแปลงแล้วก็โดนโตทากกินก็คือบ่โตแม่จ๋าก็เลยจับมาใส่กระถางตอนนี้กำลังงามค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโหระพานะคะกำลังงามเช่นกัน สำหรับอันนี้แม่จ๋ารอแยกปลูกนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะแยกปลูกแต่ว่าบ่ทันสะดวกก็เดี๋ยวให้เขาอยู่แบบนี้ไปก่อน อันนี้ได้แปลงปลูกผักมาใหม่ค่ะ แต่ว่ายังบ่ทันรู้ดอกว่าสิเอาไปปลูกอยู่ไสเพราะว่าเพิ่นอยากได้เออเรื่องของเรื่องคือเพิ่นอยากได้เพิ่นอยากเอามาเฮ็ดหยังดูบ่มีไอเดียแต่ว่าแม่จ๋านี่ยังบ่ทันมีไอเดียนะคะพี่น้องเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้พ่อบ้านเพิ่นก็ตัดหญ้าตัดหยังเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแม่จ๋าจะเก็บผักค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็คือแบบว่าอย่างที่บอกแหละอยากกินปิ้งย่างกันนะคะมื้อนี้อยากให้พ่อบ้านเพิ่นแบบว่าเฮ็ดเป็นแบบเหมือนสลัดผักนะ กินกับปิ้งย่างแล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ สลัดตรงนี้ก็งามไวไวค่ะพี่น้อง แต่ก็กินก็บ่ทันนะคะแม่จ๋าก็ต้องค่อยๆเลือกหาแบบนี้ อันไหนที่แบบว่าใบเขาเบียดเสียดกันก็ต้องค่อยๆตัดออกนะคะ แยกออกไปกินเนาะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอ่าปล่อยให้เขาหนาแน่นเดี๋ยวใบข้างล่างเขาจะเน่าประมาณนี้เนาะแม่จ๋าก็ต้องแบบว่าค่อยๆเลือกออกนะคะ จริงๆแล้วสลัดพวกนี้เราจะต้องปลูกห่างๆกันค่ะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะกอใหญ่เขาแตกใบแตกหยังออกกอใหญ่มากๆ แต่ที่นี่คือแบบว่าอย่างที่บอกเลยแม่จ๋าบ่มีพื้นที่ที่จะปลูกนะคะ มีพื้นที่ที่จะปลูกอยู่แต่ว่าก็คืออ่าปัญหาตัวทากเขาชอบกินแล้วก็เห็นบ่ใบหนาๆใบหยิกๆแบบเนี้ยตัวทากเขาชอบมาอยู่ใต้ใบแล้วก็มากินผักของเราดังนั้นคือแม่จ๋าจะต้องปลูกในกระถางสูงๆแบบนี้บ่ซั้นก็ต้องแยกปลูกกระถางเดียว แต่ว่าทีนี้คือปัญหาถ้าปลูกในกระถางเดียวก็คือว่าเราก็ต้องเปลืองดินต้องไปซื้อดินอีกนู่นนี่นั่นนะเออแม่จ๋าก็เลยปลูกเอาแบบนี้เอาค่ะ พี่น้องก็บ่เป็นหยังค่ะดัดแปลงเอานะคะก็ง่ายๆแบบนี้แหละนะคะ เก็บสลัดเรียบร้อยแล้วแม่จ๋าก็จะมาเก็บเอาผักชีจักหน่อยค่ะพี่น้องก็จะลิเอาใบไปกินแบบนี้เนาะเพราะว่าใบเขาค่อนข้างที่จะเยอะ ดังนั้นก็คือว่าอ่าเพื่อให้แสงแดดส่องมาถึงรากถึงโคนของต้นผักชีนะคะแม่จ๋าก็เลยต้องเด็ดใบออกไปกินแบบนี้ เพื่อให้เขาแบบห่างๆกันแน่นะคะบ่ได้ถี่กันหลายประมาณนั้นเนาะแต่ว่าผักชีของเราเนี่ยต้นค่อนข้างจะสูง เดี๋ยวมื้อไหนมื้อหนึ่งเนี่ยถ้าลมมาฝนมาเนี่ยแม่จ๋าคิดว่าก็จะต้องล้มคือทุกๆปีค่ะพี่น้อง อย่างเช่นกระถางนี่เห็นบ่เขาก็แบบว่ามีดอกแล้วก็เริ่มล้มแล้วหลังจากที่เจอฝนเจอลมนะคะแม่จ๋าก็ต้องหาแนวมามัดไว้นะคะพยุงเข้าไปกว่าที่เขาจะแบบว่ามีดอกแก่แล้วก็ได้เก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ และสำหรับผักตรงนี้นะคะ เขาก็จะแออัดกันมากๆแม่จ๋ารอให้เขาต้นใหญ่สมบูรณ์แข็งแรงกว่านี้ก่อนเดี๋ยวจะแยกออกไปปลูกค่ะ เพราะว่าอยู่ในกระถางนี่เยอะมากๆเลยเนาะอ่าตรงนี้นะคะ คือเหมือนแม่จ๋าจะไปกินกับพวกกินกับยำกับน้ำพริกหรือส้มตำป่นแจ่วอิหยังก็ได้หมดเนาะเขาจะอารมณ์คล้ายๆแบบว่าขึ้นฉ่ายบ้านเรานะคะ พี่น้อง จะเอามาเฮ็ดซุปหรือจะเอามาแต่งจานจะเอามาอ่าอิหยังคือแบบได้เลยตามถนัดเลยนะคะ ผู้ใดมักแบบไหนก็จัดไปได้เลยนะคะสำหรับผักอันนี้เนาะถ้าจำชื่อบ่ผิดน่าจะเป็น celery นะคะสำหรับอันนี้ แต่ว่าตัวทากก็มักกินเช่นกัน และอันนี้นะคะก็จะอารมณ์คล้ายๆแบบเป็นเหมือนแม่จ๋ารู้สึกว่าเขาคล้ายๆผักชีล้อมบ้านเรานะคะ อันนี้ก็จะคล้ายๆกันกับผักเมื่อกี้ที่แม่จ๋าพาเบิ่งนั่นแหละ แล้วก็เขาแออัดกันตรงนี้แม่จ๋าก็ต้องคอยลิใบออกไปกินค่ะพี่น้อง เพราะว่า อ่า เนี่ยตัวทากเขาชอบมาซนชอบมากินเช่นกันเดะ แต่ว่าแม่จ๋าบ่มีพื้นที่จะปลูกค่ะ ก็เลยจับยัดลงไปตรงนี้ก่อน จับลงปลูกตรงนี้ ถ้าคือเราแยกออกอะ มันจะต้องหาพื้นที่ปลูกอะ เออ ดังนั้นแม่จ๋าก็เลยปลูกแบบเป็นกอใหญ่ๆแบบนี้ลงไปเลย จริงๆแล้วเขามีหลายต้นมากๆอยู่ในตรงนี้นะคะ ดังนั้นก็ต้องคอยลิใบออกค่ะ ผักสดๆของเรานะคะ นี่เก็บได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราเข้าครัวไปทำอาหารกันค่ะ มื้อนี้แม่จ๋าจะนึ่งข้าวเหนียวกินกับย่างสามชั้นพร้อมค่ะ มื้อนี้ก็จะมีน่องไก่ แล้วก็มีสามชั้นนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อสเต็กของพ่อบ้านเนาะ สำหรับอันนี้คือแม่จ๋าหมักไว้แล้วตั้งแต่มื้อเช้าค่ะ หมักใส่ตู้เย็นไว้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าสองพ่อลูกเพิ่นบอกไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานว่ามื้อนี้อากาศดีอยากกินแบบว่าย่างๆประมาณนี้เนาะ ปิ้งย่างโน่นนี่นั่นนะคะ แต่ว่ามื้อนี้คือแบบอารมณ์ขี้คร้านแบบว่าไปดังไฟก่อไฟนั่งกินปิ้งย่างข้างนอกค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยแบบว่าใส่เตาอบเอาค่ะ ย่างในเตาอบเอานะคะ ก็จะย่างอันนี้ทิ้งไว้เดี๋ยวแม่จ๋าจะตำน้ำจิ้มค่ะ จะมีน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ เพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นมักน้ำจิ้มแจ่ว ส่วนแม่จ๋ามักน้ำจิ้มซีฟู้ดอยากกินกับสลัดผักอิหยังประมาณแบบนี้เนาะ และตอนนี้แม่จ๋าก็นึ่งข้าวเหนียวทิ้งไว้แล้วค่ะ สรุปแล้วก็บ่ได้เป็นไปตามแผนดอกค่ะพี่น้อง แม่จ๋านึ่งข้าวเหนียวไว้ยังบ่ทันได้เดือดเลยน้ำ แล้วก็อันนี้กำลังเอาเข้าตู้อบก็ต้องปิดค่ะ พ่อบ้านเพิ่นแล่นมาบอกว่าลุงกับป้าโทรมาเพิ่นว่าให้ยกไปบ้านย่าไปกินกันอยู่บ้านย่า ตอนนี้เพิ่นอยู่บ้านย่าแล้วพะนะพี่น้อง
มาแล้วจ้ะพี่น้องมาแล้ว หอบมาย่างบ้านย่าค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักสลัดนะคะล้างมาเรียบร้อยเนาะอันนี้จะเป็นสเต็กเดี๋ยวย่างทีหลัง น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วข้าวคั่วนะคะ ขนมปังนะคะ เดี๋ยวย่างแล้วก็ข้าวเหนียวนะคะนี่ข้าวเหนียวซองกระติบนะคะแม่จ๋าใส่พลาสติกไว้เพราะว่าให้เขาร้อนโดนๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวกว่าเขาจะกินเขาจะเย็นก่อนนะคะ
และด้านนอกนี่อันนี้จะเป็นบรรยากาศบริเวณในสวนหลังบ้านของย่าค่ะพี่น้อง มองลงไปด้านล่างเขาก็จะเห็นวิวทิวทัศน์รอบๆหมู่บ้านก็จะประมาณนี้นะคะ คือสวยงามมากๆค่ะช่วงนี้อีหยังก็แบบว่ากำลังเขียวขจีเลย ตรงนี้จะเป็นต้นผลไม้ค่ะพี่น้องอยู่ติดกับบ้านนะคะ ส่วนย่ากับน้องอเล็กก็ชวนกันเล่นเกมอีกแล้ว ลุงอยู่ตรงนั้นเพิ่นกำลังติดมุงลวดให้ย่าค่ะ ส่วนแม่จ๋ากับป๊าป๊าก็เข้าครัวค่ะพี่น้อง ตอนนี้พ่อบ้านเพิ่นกำลังจะเฮ็ดสลัดนะคะ ก็จะใส่ชีสใส่หยังลงไปใส่น้ำมันบะกอกนู่นนี่นั่นก็แต่งรสชาติและตามชอบนะคะ แล้วก็ใส่ผักตามชอบเลยเนาะ อันนี้ก็คือแบบว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ป๊าป๊ากำลังจะทำสลัดนะคะ ผักที่เขาเก็บมาก็คือจะบ่กินสดๆค่ะ จะดัดแปลงเฮ็ดเป็นสลัดเนาะ และเราก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มแจ่วได้เลยนะคะ นี่นะคะป้า เหลืองแล้วป้ากลับก่อนกลับด้านก่อน
Gut schön lesen.
น้ำน้
Der Donam, ja, der ist auch ein Mau Mau, der Donam.
Bist du jetzt äh,
So.
der Grillkönig?
Ja, der du hast noch was zum Trinken.
ฮัลโหลฮัลโหล
Hallo. Mhm. Wir haben schon Bier auch.
โอ้ชนแก้ว
Prost! Willst du ein bisschen Bier reinladen?
Prost, kleiner Mann.
อืม
Okay.
และตอนนี้นะคะเราก็กินอิ่มกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สรุปก็คือหมดทุกอย่างค่ะพี่น้องบ่เหลือหยังเลย แม้แต่น้ำจิ้มแจ่วเผ็ดๆน้ำจิ้มอ่าซีฟู้ดเผ็ดๆก็หมดค่ะพี่น้อง และตอนนี้นะคะป้าเพิ่นกำลังย้อมผมให้ย่าอยู่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราจะไปเที่ยวกันแล้วเนาะถึงบ่ไปเที่ยวย่าเพิ่นก็ย้อมเป็นประจำนะคะป้าเพิ่นเป็นช่างเสริมสวยเก่าค่ะ แล้วก็จะมีหลานสาวอีกคนหนึ่งเป็นช่างเสริมสวยคือกัน เพิ่นก็จะแวะเวียนมาเฮ็ดให้ย่านะคะสำหรับตัดผมแหน่ย้อมผมแหน่นู่นนี่นั่นและตอนนี้ก็จะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วค่ะพี่น้อง ดังนั้นคือคนที่นี่นะคะ นิยมที่จะทำผมสีดำค่ะพี่น้องแม่จ๋าก็เลยมานั่งพิจารณาผมของตัวเองนะคะทั้งผมหงอกทั้งผมแดงนู่นนี่นั่น คือแบบแม่จ๋าก็เลยโอเคตัดสินใจแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวจะไปเฮ็ดผมสีดำบ้างนะคะ พี่น้อง
และสำหรับตาของแม่จ๋าที่ว่าแพ้เกสรดอกไม้เกสรดอกผักกาดนะคะ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ดีขึ้นปานใดค่ะ ก็คือครบหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะก็ยังบ่ทันได้หายดีเลยก็ต้องใส่แว่นกันแดดกันลมไว้แน่นะคะ กันฝุ่นกันหยังเข้าตาเนาะก็สำหรับคลิปนี้แม่จ๋าก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะจั่งใดเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Mama.
ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมรับฟังเป็น
Ich muss aufmachen für die Mama.
Mhm.
กำลังใจให้กันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยกันทุกคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
In, no, I don't know.
Na?
Hängematte. You can sit in and,
Ja, die,
and
บุ้ม
die voll,
relax.
บุ้ม all the time <laughs> ตก
voll da auch, Papa.
อูเปไปเอาอูเปมานอน
Mhm.
Aber Papa, das tut ich nicht neben der Baum, das war das sind Schnecke. Also dort da irgendwo da, Papa.
Und die Schnecken dann da ja gar nichts.
Aber, aber wenn das sind auf mir und wenn ich mach meinen Mund auf und ich gehe rein und dann, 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 dann ist beißen und dann bin ich tot, Papa.
ฮะ
Mhm.
Das war ich aber Angst auf den.
Mhm.
Na, Schnecken meine ich. Schnecken.
Man muss keine Angst vor Schnecken haben, okay?
Aber wenn ich schlafe
เดี๋ยวมาม่าก็ไม่อัง นะ
in der Hängematte, wenn ich schlafe in der Hängematte,
<laughs> มาม่าไม่กลัวเลย
Dann kann man's
Papa.
<laughs>
nicht. Die fürchten,
ตัวทาก
Oder gehen wir auf den Baum auf und dann da wenn es aufhängen.
die fürchten sich ja vor dir, die Schnecken.
Na, die Schnecken bleib still, Papa, da bleiben.